กูว่าใช่
เฮ้ย เฮ้ย พี่ชิวนางฟ้าจรันครับ
ก็รับไปเลย 5,000 บาท
ขอบคุณที่ทำแคมเปญดีๆออกมาครับ
หนึ่งร้อยผู้ให้หนึ่งร้อยผู้รับ EP ห้าเริ่ม คนที่ได้คือน้องอิงใช่ไหมมีคืออันเนี้ยคือทุกคนถึงจะเห็นเห็นคนอื่นมาแล้วอะแต่คุณก็มีสิทธิ์ได้เหมือนกันนะเพราะน้องอิงอะวิ่งมาคนที่สองแต่น้องอิงอะพูดนางฟ้าจรันชิวชวนชิวก่อน ทุกคนกดติดตามพี่ชิวไว้นะคะ เพราะว่าพี่ชิวจะไลฟ์ตอนไหนพี่ชิวก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันนะว่าพี่ชิวจะไลฟ์ตอนไหนเฮ้ยคงไม่มีใครมาหาแน่เลยไม่มีคนรู้แน่เลยว่าเราอยู่ไหนอะ
กูว่าใช่
แคมเปญกด
มาแล้ว
เป็นคนเดียวในประเทศไทยนะคะที่ทำเป็น พี่ชิวนางฟ้าจรันครับ
ได้แล้วทุกคนอย่างที่บอกนะน้องมอสหาพี่ชิวเจอนะคะ ก็รับไปเลย 5,000 บาทแรกที่จะเป็นของคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ตอนดูไลฟ์ทำอะไรอยู่
เล่นยิมอยู่ข้างบนครับ
มีคิดไหมว่าเราอยากจะให้กับ
อยากบริจาคให้แบบมูลนิธิทางแบบทหารนะครับ แบบที่ไปช่วย
ทหาร อ่าฮะ
ต่างๆ
เพราะอะไรเราถึงเลือกบริจาคให้กับทหารเนาะ
ผมว่าตอนนี้มันอาจจะยังไม่สงบมากครับสถานการณ์
น้องก็เลยอยากจะบริจาคให้กับรั้วของชาติเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็นำเงินเนี่ยไปช่วยกับทหารที่อยู่ตามชายแดนที่ตอนนี้ปกป้องประเทศเราอยู่นะคะ ก็อนุโมทนาบุญกับน้องมอสด้วยนะคะ เพราะว่าน้องมอสเป็นคนเลือกเองนะพี่จิวไม่ได้เลือกนะ เลือกที่จะมอบให้กับมูลนิธิสวัสดิการทหารบกนะคะ ตามที่น้องมอสต้องการเลยนะคะอยากจะบอกคนที่ดูคลิปนี้ไหม
ครับ ครับ ก็คงบอกว่าตามดูแลเยอะๆครับ
ตามดูไลฟ์เยอะๆแล้วเราต้องพูดคำว่าอะไร
จิวนางฟ้าจรัญครับ
เออนะคะ แล้วมีอะไรอยากจะบอกพี่ชิวไหมคะ
ขอบคุณที่ทำแคมเปญดีๆออกมาครับ